Number eleven out, number three in. Điểm Việt Nam. Điểm Thái Lan hai mốt hai. Điểm Việt Nam. Điểm Thái Lan hai ba. Điểm Thái Lan hai bốn hai hai.
Stand up, stand up.
Điểm Việt Nam. Điểm Việt Nam hai bốn đều. Điểm Thái Lan hai lăm. Điểm Thái Lan hai sáu hai bốn. Điểm Việt Nam hai lăm. End of the third set. Điểm Thái Lan mười tám hai.
Điểm Thái Lan mười chín hai mốt. Việt Nam hai hai. Điểm Việt Nam hai lăm hai hai. Điểm Việt Nam hai ba. Điểm Việt Nam. Điểm Thái Lan mười mười hai. Time out by Team Thailand. Điểm Thái Lan mười một mười ba. Điểm Thái Lan mười hai mười ba. Điểm Thái Lan mười ba.
Xin trân trọng cảm ơn. Thư ký Liên đoàn bóng chuyền Việt Nam lên trao giải.
Tập đoàn Thể thao Động lực cũng tặng cho đội tuyển Việt Nam một trăm triệu đồng. Vâng, một lần nữa xin được chúc mừng tất cả các cô gái của chúng ta. Kính thưa quý vị, và ngay sau đây xin trân trọng kính mời các đồng chí lãnh đạo, các vị đại biểu, khách quý cùng phần.
ครับสำหรับเกมวันนี้ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนักกีฬาและสตาฟโค้ชทุกคนนะครับที่ พยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่สำหรับเกมนี้ก็ เราก็ทราบกันดีว่ามันเป็นเป็นเกมที่หนักแล้วก็เล่นในบ้านเขาด้วยนะครับเขาก็เต็มที่นะวันนี้ทีมเวียดนามเขาก็พยายามที่จะสู้เราอย่างเต็มที่เลยโดยใช้ key player หลักของเขาเนี่ยนะสู้กับเราซึ่งจริงๆแล้วนักกีฬาเราก็รู้กันอยู่นะครับ ทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้วนะผมก็ชื่นชมนักกีฬาทุกคนนะครับที่ได้พยายามทำหน้าที่ของพวกเราอย่างดีที่สุดนะครับก็เสียดายที่เราไม่สามารถที่จะคว้าชัยชนะได้นะครับแต่ว่า ในครั้งนี้เนี่ยเราก็คงจะต้อง ไปศึกษากันให้รอบคอบในการที่จะเตรียมเล่นชิงแชมป์โลกแล้วก็ซีเกมต่อไปนะครับซึ่งในเกมการแข่งขันในครั้งนี้เราก็ได้เห็นนักกีฬาของเราหลายคนได้แสดงศักยภาพที่ดีนะครับการเล่นก็เป็นไปตามแผนของเราที่ดีแต่ว่ามันก็ยังไม่ เอา
Xin trân trọng kính mời các đồng chí lãnh đạo, các vị đại biểu khách quý cùng.
ไม่ สามารถที่เอาชนะ ผู้แข่งขัน ได้นะครับ
ค่ะเกมในวันนี้นะคะ ก็ผลออกมาก็คือเราแพ้เวียดนามไปสามต่อสองเซตค่ะ ก็ ภาพรวมของทีมมันมีมันทำให้เราเห็นถึงข้อผิดพลาดของทีมเราค่ะ ที่เราไม่สามารถ break point เอ้ยไม่ใช่สิที่เราไม่สามารถทำ side out ของเขาได้ทำให้เขาอะ run แต้มได้ในช่วงจังหวะที่แต้มมันกำลังสูสีอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาเป็นฝ่ายที่ run แต้มได้แล้วเราไม่สามารถเบรกได้อะมันกลายเป็นว่าโมเมนตัมของเกมอะของทีมอย่างเงี้ยค่ะมันก็กลายไปเป็นฝั่งของเวียดนามอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราแบบแพ้ไปในเซตที่สาม สี่ค่ะแล้วก็ในช่วงที่เซตที่ห้าด้วยค่ะ
ค่ะอ่าภาพรวมความเป็นทีมเวิร์กกับความพร้อมที่เราจะไปสู่ชิงแชมป์โลกอะค่ะ
ค่ะภาพรวมเอ่อในช่วงจังหวะที่ดีเราเราเรามีช่วงจังหวะที่เราทำค่อนข้าง smooth ค่ะแต่ในช่วงที่จังหวะที่มันติดขัดอะเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ไวค่ะอันเนี้ยเราต้องรีบกลับไปแก้ไขในจุดนี้ให้ให้เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหามาตั้งแต่ วี เอ็น แอล แล้วแล้วก็ยันมารายการนี้ค่ะก็อันเนี้ยเป็นเป็นเป็นปัญหาหลักของทีมเราณตอนนี้ค่ะที่หนูมองว่าเราต้องกลับไป ปรับแก้ในจุดนี้ค่ะ
ค่ะบอกถึงแฟนๆนะคะหลายคนก็ผิดหวังเนาะเรารักษาแชมป์มาได้ตลอดทั้งสี่ปี
ก็เหมือนที่ทุกคนทราบค่ะผลแพ้ชนะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับหนูนะคะไม่มีใครอยากแพ้ทุกคนอยากชนะทีมเราเองก็อยากชนะแต่ในการแพ้วันเนี้ย มันทำให้ทีมเราอะ ได้บทเรียนค่ะทำให้ทีมเราต้องกลับไป ดูข้อผิดพลาดของตัวเอง กลับไปสู้กลับไปฝึกซ้อมในจุดที่ผิดพลาด เก็บในสิ่งที่ดีอันวันนี้มันค่อนข้างชัดเจนค่ะ แต่ก็ต้องขอขอขอชมเวียดนามค่ะว่าวันนี้เวียดนามเขาทำได้ค่อนข้างดี เขามีตัวจบสกอร์ค่ะ เพราะว่า คือตัวจบสกอร์ของเขาค่อนข้างค่อนข้างเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าแทบจะเป็นคนเดียวเลยที่ทำแต้มได้ในวันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเก็บเหตุการณ์ของวันนี้ค่ะ ไปปรับปรุงแล้วก็ไปทำทีมเราให้ดีขึ้นค่ะ เพื่อที่จะเอาไปต่อสู้ในแมตช์ชิงแชมป์โลกที่จะถึงนี้ค่ะ ก็อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในทีมวอลเลย์บอลค่ะ ทุกคนอยู่กับพวกเรามานานมาก ทุกคนอยู่กันตั้งแต่เราแบบเริ่มสตาร์ทกันแรก ๆ จนทุกวันนี้มีแพ้มีชนะ มีผิดหวัง มีสมหวัง มีเสียใจ มีดีใจค่ะ เพราะฉะนั้น ลูกกลมๆมันเกิดขึ้นได้จริง มันจะลงซ้ายหรือขวา มันสามารถลงได้หมดเลย เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ อย่าเพิ่งผิดหวัง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดศรัทธาค่ะ มาช่วยเชียร์ ช่วยสู้ และยังอยู่เคียงข้างเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปค่ะ ทั้งทีมกีฬานักกีฬาแล้วก็ทีมโค้ชค่ะ หนูเชื่อว่า บทเรียนในวันนี้มันจะทำให้พวกเรา ดีขึ้นใน วันข้างหน้าแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนุกมากนะครับ แล้วก็วันนี้พี่ดักแด้ก็มาจากเมืองไทย วันนี้วันเกิดพี่ดักแด้ นะครับเดี๋ยวจะเป่าเค้กให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะจะเป่าเค้กเดี๋ยวขอกราบเรียนเชิญท่านทูตนะครับท่านได้ให้โอวาทได้ได้พูดคุยกับนักกีฬาหน่อยครับนักกีฬา ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นชุดทีมชาติชุดปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นชุดที่เราเราเลือกสรรมาแล้วประมาณ สามสิบ คนนะครับ แต่ตอนนี้เรานำมาที่ สิบหก คนนะครับ แล้วก็เป็นนักกีฬาที่จะเตรียมแข่งชิงแชมป์โลกในในเดือนสิงหานี้นะครับ เราก็เริ่มเก็บตัวรวมตัวกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว เราก็แข่ง วอลเลย์บอลเนชั่นลีกกันมานะครับ เป็นระดับ World Class Top แปด ทีมของโลก ในการแข่งขัน ซี วี League เนี่ยก็เป็นการแข่งขันเฉพาะอาเซียน เราก็มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สี่ ทีม มี ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ไทย แล้วก็เวียดนามนะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็ไปแข่งที่เมืองไทย เราก็ได้แชมป์ สัปดาห์นี้ก็มาแข่งที่เวียดนามนะครับ ก็ผลก็เป็นตามที่ทราบ ในการแข่งขัน ซี วี League เนี่ยก็เป็นการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในระดับอาเซียนนะครับ ซึ่งเราจัดมาแล้ว ห้า ครั้ง เราก็เป็นแชมป์มา สี่ ครั้งนะครั้งนี้เราก็ไม่ได้แชมป์ที่สนามนี้นะครับ สนามที่นู้นเราก็ได้แชมป์ แต่ว่าก็นักกีฬาทั้งหมดทุกคนก็พยายามเต็มที่เตรียมที่จะพัฒนาตัวเองไปแข่งชิงแชมป์โลกในในในอีก สิบ สิบสอง วันข้างหน้านะครับ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะเป็นตัวแทนประเทศไทยที่แบบ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมาก แล้วก็เป็นที่ยอมรับของของทุกคน แล้วก็แน่นอนว่าก็มีแฟนๆจากทุกที่รวมทั้งในในประเทศนี้ก็มีคนที่เป็นแฟน นักวอลเลย์ชาวไทยนะคะแล้วก็ คือมันคือกีฬาบางทีก็ชนะบางทีก็แพ้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าเรื่องสำคัญคือเรามีโอกาสมีประสบการณ์ค่ะแล้วก็ทุกๆคนก็อย่างที่พี่เขาบอกคือเราสะสมประสบการณ์เอาไว้ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ สิ่งสำคัญคือ พี่เห็นว่าทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทีมก็คือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็ทุกคนไม่มีอารมณ์ ซึ่งมันจะต่างกับคนอื่น เพราะว่าของเวียดนามนี่เขาก็จะมีอารมณ์เขาจะขึ้นเขาจะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จก้าวหน้าในในอาชีพของเรานักกีฬา แล้วก็ต้องชื่นชมรุ่นพี่ๆที่ก่อนมาด้วย เพราะว่าเราก็ติดตามดูกันมานานแล้ว แล้วก็ยินดีที่เห็นน้องๆหน้าใหม่ แล้วก็จะบอกว่าโค้ชของเราอ่ะก็เป็นที่หนึ่งไม่แพ้ใครในโลก แล้วก็ เราเชื่อว่าด้วย ความ อะไรอ่ะ อุตสาหะแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของทีมค่ะ ก็จะทำให้ทีมของเราเนี่ยมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์พิเศษ แล้วก็ ประสบชัยชนะในทุกๆครั้งค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ย มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ครับก็โอกาสนี้เดี๋ยวขอพี่ของพี่ตึงเปิดเค้กหน่อยเลยเชิญ
โอ้โหมามามาได้ให้
พี่ดักแด้เป็นเอาเอามาช่วยกันหน่อยเลยลูก
โอ้ดีใจเชียร์ทุกปีทุกปี
เราต้องจุดไฟก่อนไหมคะ
ก็
ไฟ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ก็ เนื่องจากว่านี่เป็นวันคล้ายวันเกิดนะของน้องๆทุกคนแล้วกันนะครับ ก็ขอมีความสุขมากก็อันนี้ก็เชียร์มาตลอดตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่จนจะเชียร์รุ่นลูกรุ่นหลานครับ ก็ขอมอบเค้กนี้กลับคืนให้น้องๆทุกคนครับมอบให้เลยครับ Happy birthday to you อ่าไปน้องเปียวแจกกันทานนะครับขอบคุณมากครับ เจอกันเจอกันที่แชมป์โลกไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์